อยู่ไหนวะ
วันเรามาคุยเรื่องเทคสองนะ
ใส่หมวกแดงเนี่ย
โว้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  เอาเอา โทษครับตำรวจ ไหนอะ
พี่ชาลีสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
มาชมการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่
นิทรรศการครับ
เอ
ชมคนเตียครับ เออเป็นตำรวจเพลินไหมพี่
เออได้อยู่
จะตายอยู่แล้วผมจะกลายเป็นนกกิ่งไม้เขียวแห้งอะตอนนั้น
ได้อยู่ได้อยู่ ว่างจัดเลยใช่ปะ
รออะไรพี่ว่างจัด
อยู่เฉยดิอยู่เฉยดิอยู่เฉยดิ มึงเข้าใจเขาว่าอยู่เฉยไหม
เออ นี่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 คนนี้ดีกว่าดิ
พุ่งไปชนเขาพุ่งมาตัว
แน่แน่รู้แน่แน่ แน่รู้รู้แน่แน่
พี่ดูพี่ดูพี่ดู เฮียพี่ดูนี่พี่ดูพี่ดูหน้ารถเขาด้วยพี่ดูพี่ดูกระจกหน้ารถเขาด้วยจ่าแรปเยสจ่าแรป Familie City
วัยรุ่นนี่นี่นี่
เฮียจ่าแรป Familie City กระจกรถอะเยต้น
แต่แล้ว Familie City
ตึงอะเยตึงว่ะตึงตึงว่ะตึง
มึงจะฟังเขาขำเฮียไปสิอะไรเคส
หน้าติดหลังรถเนาะ
นี่ไงว่าแต่ยิง
เอ้ยป้าครับป้าอย่ายิงอย่ายิงได้ไหมครับป้า
ลูกน้องผมยิงครับเอ้ยอย่าทากา
ป้าป้าอย่าอย่ามายงมายิงนะผมขอละ
ไอ้ของ
โดนโดนโดน
เขาเมาเขาเมาทำร้อยไปขอทีเดียว ถ้าเขาเขาจะทำกันลงเหรอน้องเฮียทำกันลงเหรอวะคนกันเองอ่ะ
ไอ้แก่
เออแก่
เออ
ป้าครับป้าป้าป้าเออ
เฮ้ยอย่าทำเราได้ไหม
เล็งเล็งโคตรนานเลยเล็งโคตรนาน
ไม่ไม่ไม่ มันจะทำเราทำไม
ป้าปรับมุมมองหนึ่งยิงมาครับเนี่ย
เออพี่วันนั้นพี่พี่บอกอะไรพี่ยังไม่นี่เลยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ำด้วยอุ้ยอุ้ยจะหลับซ้ำจะหลับซ้ำ
เฮ้ย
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 ไอ้ตำรวจทำอะไรอ่ะคอมเจนะคอมคอมคอมเจนะ
ตัวสำรองไอ้ตัวสำรองอันนี้อันนี้อันนี้
ตายตายตาย
ไม่อยากทำร้อย
เร็วเร็วเร็ว
ไปไปพวกกระจอกค่ะ
ไอ้แก่
อุ้ยตำรวจปั๊บด้วยอุ้ย
แก่ไม่พอแก่แล้วยังเลื้อนอีก
โอ้โหรถไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หนักอะไรวะหนักข้างหลังหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่ได้รวมบ้านเซ็กของแล้วว่ะ
บ้านโดนที่ปะ วันนี้เล่นรัดไหมจ้าต้องดูทีมมันครับ
เออเออ
แล้ววันนี้เขาเล่นรัดกันเพราะว่าเอ้ยเออโทษทีกูไม่ควรถามพวกมึงนี่หว่าไอ้สัส
จะไปรู้
พี่ถามผมจะไปรู้ไหมเนี่ย
โอเคได้ค่ะ
พี่ใครอะใครอะ
ไม่ไม่คนนี้มีแฟนแล้วยัง
มีแฟนหมดทางแก๊งแล้วดูจากทรงอะ มีเลซี่คนเดียวมั้งน่ะ
พ่อพ่อครับ
ครับพี่จะ
บอสเอาไปไหน
เออเออเออมาดิ วอเริ่มละวอมาวอละ
เติมน้ำมัน
รถคันนี้
ครับแล้วเรามาแล้วเรามา
ไม่เห็นเอ็กเอ
พี่เดย์แค่คน
ไม่เป็นเล่นลับปะวะ
ต้มจืดมีข้าวไหม
มีมีครับ
พี่เลขเก้าสี่เจ็ด
ดาร์กแมนอยู่ไหนดาร์กแมนไม่มา
เวลาจืดพกข้าวพกทั้งมาม่าพกทั้งเนื้อตอน
ดีแล้วดี
เป็นอย่างนั้นเลย
ใช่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 มันเวลามันจะ
ตำรวจแม่งชนไม่สนเลย
แต่ถ้าจืดเข้าแก๊งเมื่อไหร่เดี๋ยวก็น่าจะไม่เหลือแหละ
แบบเราแบบแม่ง
ไอชิบหายสี่นาทีเอง
น่าจะขอกันหมดอ่ะ
จะได้แล้ว
สายสี่อยู่ข้างในคนนึงนะโรงพยาบาลนอนอยู่อะโรงพยาบาลอะ
เนี่ยทำไมเราเป็นคนไม่พกข้าว
เต็มเลย มันบัม
ตอนนี้มีใครอุ้มอยู่ปะ
ไม่มีแล้วรวมกลุ่ม
ผมเห็นมันตับผมเห็นมันบัมแอตตันแอตตันสีส้มอ่ะไอสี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 ม่วงอ่ะ
ไอคอมเงียบไปนะเรื่องตังอ่ะรู้กันแค่สองคน
ผมพิมพ์ไปบอกเขาแล้วดิ
เอา
โอ้
เขาบอกเขาไปรับเขาไปรับแม่นะเดี๋ยวเขากลับมาหลังรี
เติมน้ำมันปะ
เติมใหม่วะพี่รถเรา
สองได้นะ
น้ำมันบ้านพันทั้งหมด
เออข้อหาข้อหาคุยด้วยไม่คุยด้วยแย่
มึงล่างอยู่ปะ
ไม่ไม่พี่ไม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 ่มีใครแล้ว
เหมือนจะหมดแล้ว
เคแล้วใช่ไหม
ไปเคลียร์มงเคลียร์บินด้วยนะ
เลยเหรอวะเป็นไม่ได้วะ
สองไหมพี่รอทิ้งสองมันไหม
ไม่รอเอาก่อนรีอ่ะ
เขาจะรีเหรอวะเขาจะดรอปแล้วนี่ว่าเฮีย
ชั่วโมงหนึ่ง
ผมลาบินหน้าผม
วันนี้ตำรวจเขาต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลย
ไม่ใช่ครับอันนี้ป้า
มาตัวหลุดเลยนะพี่
อุ้ยป้ารับน่ะ
ใช่ครับอันนี้ป้า
สี่หน้าโรงพยาบาลหมดเลย
ไปพี่กำลังไปหน้าโรงพยาบาล
แล้วป้าของลูกล่ะ
หน้าโรงพยาบาลหมดเลย
หลุดหลุดมันไว้ปะล่ะแล้วเราอุ้มเทคสอง
มันขับมาหน้าโรงพยาบาลกัน
รถใช่ไหม
ไม่มี
งง
น้องผมกอยอุ่นนะครับดูหุ่นได้
ได้หลุดมันปะ
ไม่ไม่มันขับรถมาหน้าโรงพยาบาลกัน
มารับเพื่อนหน้าโรงพยาบาลกัน
โอซีหล่อนะครับการันตี
อย่าเลยครับ
โอซีหล่อครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ใส่แว่นด้วย
มีคนที่ชอบอยู่แล้วครับ
ดีแล้วครับดีแล้ว
ชื่อแจ็คกี้ครับ
อืมเป็นไงอุ้ยสาธุหนึ่งร้อยบ้า
เลือกถูกคนด้วย
เก้าแล้ว
ว่าเขาน่าจะพร้อมตาย
เอาจริงป่ะเพื่อน
ถามเขาดิชื่อคิดชื่อใหม่ยัง
เขาเลือกคนนี้สู้ไม่ได้เลยดิต้องยอมอย่างเดียวละเขาเลือกคนละ
เอ้ยเราไม่ทำลาย
ปากดีจัดเลยเฮีย
ต้องยอม
ร่างคันนี้
เฮ้ยเฮียบอสสายฟ้า
ฝากดักแชทหน่อยฝากดักแชทหน่อย
ไอ้หมอบ้าน
หน้าโรงพยาบาลนะ
พี่
ฝากดักแชทให้มันรวมบ้านเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยที่จะได้ตัวหลุดสองสามตัวไอ้เหี้ยแม่งรอดหมดเลยไอ้เหี้ยผมบอกโอ้ยเหี้ยหุ่นหงิดว่ะแถวนั้นแม่งหงิดจริงไอ้เหี้ยแบบโอ้ ปัดจัดอะใครวะไอ้เหี้ยจะเอาไปหลุดอะอย่างรั่วกูไม่รู้จะด่ายังไงเลยกูไม่อยากด่าด้วย
ไม่
สีอะไร
ที่หาที่หาคืออะไรรู้ป่ะ
แลนแดงแลนแดงสองคน
เมื่อกี้
เขาบอกว่าแคสอะ
รถแม่ง
ขวาไปกลาง
โคตรเลยแบบไปนั่งงานจะเลิกนั่งหงุดหงิดขนาดไหน
ล่าข่าวที่แคสอะอุ้มแล้วแคสอะเขาบอกให้มา
ขับเทสลาขาวอะ
ร้านซื้อรถ
ไม่รู้แต่แบบวิ่งไปนั่ง
ไอ้นี่ไงไอ้นวัดไก่ไม่ใช่ไอ้นาวาน้องไง
พวกแคปเก่า
ไอ้เหี้ยมันน่าฉุนจริงขนาดนั้น
เอาวิเลนซี่เอา
ทำอะไรอยู่นะ
ไปเลยเบลล่างพี่
เดินก็ล้มแล้วพี่
มีใครแคสไหมตอนเนี้ย
พี่เขาไปตามเคสกันอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมปล่อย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 
อันนี้ไม่
บ้านบ้านบ้าน
โอ้โอ้โอ้
คือไม่มีใครอุ้มอยู่ใช่ไหม
ไปคุยกับตำรวจคนหนึ่ง
มันนะพี่กรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่เต็มเลย
ไม่ไม่ไม่ฟังฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่มาบ้านมาบ้านเราไป
ตำรวจเขาหาใครตำรวจเขาหาใคร
เป้ไปคุยกับตำรวจคนหนึ่งที่เขาหาคนแคสอ่ะหรอไปคุยกับตำรวจคนหนึ่งที่เขาหาคนที่แคสอ่ะเขาบอกขับเทสลาขาวอ่ะ
นั่นไง
ขาวไปแล้วน่ะเนี่ยเทสลาขาวไปแล้วน่ะ
ตีตีแล้วรอเทคสองไหม
เทสลาสีดำของใครอ่ะดีมากเลยอ่ะ
เราไม่มี feel นี้นานแล้วนะ feel ตีน่ะ แล้วตำรวจมามาเฝ้าหน้าบ้านอย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกว่าเขาหาคนแคสไม่รู้ใคร
เอาดีๆหาเทคสอง
ครับทำคดีเลยครับ
ไม่สนใจชอบคนอื่นบ้างเหรอครับตลอดน้องผมน่ารักนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
พูดงี้แปลว่ามีข้างหลังแล้วเหรอต้มจืด
นะไม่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 
พูดงี้แปลว่ามีแล้วใช่ไหมข้างหลังน่ะ
เราเราเราแค่แบบว่าเราแค่เกรงใจอ่ะ
ไม่เป็นไรหลังไมค์คุยกัน
ใครอยู่เดวอลไหม
กูว่าไงลงบ้านลงบ้านแล้วกลับบ้านเลย
ต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือแบบว่ามันเราก็แค่แบบมันหนักข้างขวานึกออกไหม
ตำรวจสามสิบห้าหมอยี่สิบห้า
เองจีบเขาอยู่เหรอวะน้อง
ห้าสิบคน
หลังรีตำรวจมันจะลดลงไหมอ่ะเจ๊
ไม่น่าลงไม่น่าลง
ใช่ไหมใช่ไหม
เจ เค ฟังนะ เจ เค เป็นตำรวจ
ช่วงเนี้ย
ใช่รถหลังที่สาม
ก็เลยก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
ไอ้กูคิดถึงภาพเมื่อวานเลย story สตาร์ตำรวจ
คนอย่างผมมาเหรอ
อุ้มสามสิบเคสยังไงก็ไม่เอ๋อสามสี่ไฟ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เคสอย่างเงี้ยไม่เอ๋อสักเคสเลย
ไปเลยน้อง
แต่แต่เมื่อกี้เสียดายที่ผ่านแบบเสียดายเสียดายสี่นาทีถ้าตำรวจไม่ชนรถนะจริงเพื่อนไม่เกมหรอก โทษเลยครับคนที่จอดีอะเมื่อกี้
เขาน่าจะเล่นเหลี่ยมของเขาหรือเปล่า
ไป oc กับเขา
ไม่คือเขาชนหมุนเลยหมุน
ชนเอาเทคสอง
ตีเลย
ต้องจีบมันเริ่มจาก ic ไป oc
ว่าแต่มึงเลยชนหมุนเลยอะ
นี่ไงเป็นไงล่ะ
oc ไม่มี ic
คนอื่นเขาเริ่มจาก oc เลยนะค่อยมา ic ทีหลัง
ic ไม่ค่อยสนใจด้วย
เราชนเขาไม่ได้ไง
สนใจแต่ oc ใช่ปะล่ะหน้าตาตัวละครในเกมไม่สนล็อกใช่ปะครับ
ไอ้ไอ้แก๊งไอ้แก๊งสายสี่สายเติงนี่มันมีกี่คนวะ
สามสิบ
ยี่สิบยี่สิบสามสิบอ่ะ
อันนี้อันนี้คุณก่อน
เมื่อกี้ไปไฟดูมันน้อย
มีมีปัญหากับใครก็ได้แต่อย่ามีปัญหากับตำรวจนะพยายามคุยกับเขาดีๆนะไม่งั้นเล่นยากนะ ไม่งั้นเล่นยากมากนะ
รอดูหลังเรือ
เป็นโดนยึดบ้านแบบไม่ต้องไปไหนปะล่ะ มีบ้านแบบไม่เข้าไม่ได้อะพยายามเล่นพยายามเล่น safe หน่อยกับตำรวจอะ
ใครไม่เอากับมันเดี๋ยวกูเอง
คนเดียวนะบอกเขาอะมึงไปบอกเขานะว่าเสียไม่ได้ไม่เกี่ยว ไปพูดกับเขาอย่างนั้นนะมึงเล่นคนเดียวเลยสายฟ้ากูไม่ไหวว่ะกับแก๊งเนี้ยแก๊งหน่วยหันกูไม่ไหวว่ะ
อาวุธตีตัวสองทีก็แตกแล้วอ่ะอาวุธอย่างแรง
เจอตำรวจวนลูปคุก
อ่ะนักแชทกันด้วย
จริงจริง
ที่จะเคยโดนมาแล้วสยองชิบหายเลย
ไอ้ดูคุกเมื่อไหร่ไม่มันยึดบ้านแบบยึดบ้านยาวอ่ะ
มันดักรอตีตรงจุดวาร์ปอะตลอดถ้าเรามีปัญหากับมันอะ
เอ้ยดาวแชทเด้งก็อ่านมาดิโทรศัพท์ไม่จับ
ไม่มีโทรศัพท์ครับเลยจะเป็นราคา
ตำรวจมันเถื่อนขนาดนั้นเลยเหรอไอ้คอม มันก็ไปดักจุดบัฟในคุกเลยเหรอ
เล่นไอ้ดับปะเหงาวะ
เออไปเล่นไอ้ดอบรอได้เล่นไอ้ดอบรอก็ได้
ได้นะแต่มันจบไปแล้วปะ
เออไปเล่นไอ้ดอบได้
อะไรไอ้ดับห้าทุ่มครึ่ง
ไอ้ดอบห้าทุ่มครึ่งเนี่ยไปเล่นไอ้ดอบรอก็ได้
ยี่สิบนาทีเนี่ย
ไปเล่นแอดดอปมันกว่าเล่นกับพวกแม่งอีกมั้งเนี่ย
รอเลยอ่ะพี่ตีมันแป๊บเดียวอ่ะตีแป๊บเดียวคนเหลือเยอะ
ไม่เดี๋ยวคุยเรื่องนี้หน่อยเอาเอาส่งศพเอาส่งศพไปเกมกันอ่ะ คนคนคนอุ้มก็ต้องเข็ดเข็ดห่อศพให้เพื่อนหน่อยดิมันจะได้ไม่ต้องเปลือง
ใช่เดี๋ยวโดนทั้งห่อทั้งอุ้มศพทั้งห่อศพอีก
อันนี้เขาอันนี้เข้าใจนะจังหวะ timing ที่แบบเราห่อมาแล้วแบบเห็นศพอยู่ข้างหน้าแบบหิ้วไปอันนี้เข้าใจแต่พยายาม safe หน่อย
พยายามกินให้เพื่อนอ่ะถ้าใครมันไม่มีห่อกินให้เพื่อนไปก่อนแล้วเราก็อุ้มไปเลย
เอออีกอย่างหนึ่งใครเป็นคนอุ้มศพไม่มีอาการ taser กรุณาเถอะครับเถอะเงินแดงบ้านก็มี
เฮ้ยแต่ทีมดีว่ะแต่รอมันลืมยึดของทีมเมื่อกี้ยึดแค่โทรศัพท์
ใครกดวอลเล่นอยู่อ่ะฮัลโหล ยังไม่มาบ้านหรอหรืออะไรอ่ะ
หลังจบศึกนี้เรามีอะไรกับใครไหม
มีแต่อันนี้อยู่พี่มีแน่นอนอะหลายอยู่
พี่ว่าอันนี้พี่พูดตรงนะกับแก๊งเนี้ยแม่ง ไม่ไม่ไม่ค่อยพอมือพอตีนเอาจริงๆมันมันมันอยู่คนละ tier กันอะ
มี tier เดียวกันอยู่พี่
ตอนนี้
ก็ประเด็นตำรวจแม่งเยอะด้วยถ้าตำรวจไม่เยอะเราน่าจะจบมันไวอะ
รวมบ้าน
วันสองวันน่า
อยู่บ้านอยู่บ้านมาบ้านเลย sorry เลยจอดี้เมื่อกี้คือตำรวจมันชนหมุนอ่ะโคบไม่ไหวจริงมัน อ่ะ sorry เลย